ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น map เอ้ยไม่ใช่ map วันนี้เราก็จะมาเล่น map Poppy Playtime 3ครับวันนี้เราก็มาอยู่ช่อง Suntherland อีกแล้ว นี่มาเล่นนี่ครับ โอ้เข้ามา เซิร์ฟวีใช้ไม่ได้นะ ตัวแบบนี้เลยเหรอ มี คุณครูสครูฮักกี้ ด็อกเดย์ อะไรนะ เป็นที่ที่แคทแนปอยู่ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง แคทแนปด็อกเดย์ แคทแนปล่างผอมแห้งล่างไม่ได้กินข้าวฮักกี้อะไรเนี่ยคุณครู มิที ลงอันนี้สิ แคทแนปเป็นแคทแนปครับผม เดินเดินเดินก็ติด พระเยซู เอ้ย นี่ ลอง กระโดดได้ กัดเป็นการแบบ jump scare ทุกคน อันต่อไป เป็นด็อกเดย์นะทุกคน ด็อกเดย์ด็อกเดย์ เป็นแบบนี้ก็ นี่แบบนี้เลย สัตว์เลื้อยคลาน ไอ้นี่อะไรวะ
You're Poppy's angel.
อ๋อด็อกเดย์ตอนที่
Come to save us.
โดนแขวน
Nothing left to save.
กำลังพูดอยู่
Not here.
พูดอะไรก็ไม่รู้
Nor at Catnap's home, Angel. Their home.
ไอ้นี่มันโดนแค่นี้
A million pairs of eyes are on you now.
กัดอุ้ย อันต่อไปครับเป็นแคทแนปร่างนี้ครับนี่ร่างนี้น่ากลัวเอ้า แขนมันยืดแบบนี้วะ ติดอะไรก็ไม่รู้ พี่แก ปีนกำแพงได้มันต้องปีนกำแพงได้ ที่ไม่ปีนกำแพงไม่ได้ครับทุกคน ใช่เลยปีนกำแพงไม่ได้จริงเลย มีฮักกี้เลย อันต่อไปครับ เป็นฮักกี้ครับทุกคน นี่ ออกมาจากทีวี มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยววิ่งไล่ครับ นี่วิ่งก็แบบนี้ครับทุกคนนะ ที่แก อ๋อมันม้วนเหรอมันม้วนแล้วมันจะ แบบนี้ไง อันต่อไปคุณครูครับ ไม่มองคุณครูคุณครูจัดการเอาดิ นี่คุณครู เอื้อตาย
This is Miss Delight speaking.
พูดเหรอ
Please excuse the interruption.
ฟาดไป เดี๋ยวเรามาลองในแมปกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นของด็อกเดย์นะทุกคนนะ
You're Poppy's angel. Come to save us. You want to say you're
เอ้ย ผิด
not here. Lord Catnap's home angel, you.
นี่ได้แล้ว
You're Poppy's angel. A million pairs of eyes are on you now. Nothing to save, waiting, not here, hungry. Lord Catnap's voyage crawl beneath your stair and eat away at hairs eyes are on you by little bit.
ก็มีมันก็ พุ่ง
Feel what feels empty.
ไป แล้วพุ่งไปแล้ว เราต้องตีไล่นะทุกคนนะ ตอนนี้ครับ มันยากนะไอเนี้ย แต่ว่ามันไม่ยาก พุ่งไปแล้วเดินไปแล้ว ตึงตึง กี้ก็ไม่มีอะไรนะคุณนะ ตึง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  ให้ไปผิดมาแล้ว นี่มันทางเด็กเล่นนี่หว่าเหมือนซันกับมูน ทีโพส โอ้ทีโพส เป็นทีโพสเลย ไม่ใช่ทางนี้ มึนหมดเลยอ่ะมันยากอ่ะ นี่ทางนี้ อ๋อคนมันจะเดินไปตรงนี้นะคุณ สมมติคนเดินไปตรงนี้ มันต้องเป็นทีโพสเลือกเนี่ย ทีโพสอีกแล้ว ทำไงวะ อ๋อไปนู่นไปนู่นไปนู่น คนต้องปิดลิฟต์ใช่ไหมตรงนี้ทำได้ นี่ แล้ว น่าจะได้แล้ว ไป รอดไปแล้วก็วิ่งวิ่งไล่ ตายแน่ทุกคน แล้วก็มาถึงนี้ก็หลอกใช่ไหม เนี่ยเรียบร้อยละ อันนี้ก็จะเป็นของคุณครูนะทุกคนนะ
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption.
วิ่งไปอะวิ่งไล่ทีนี้ อะไรเนี่ย อะไร ทางนี้ใช่ไหมวะ เด็กนักเรียนเนี่ย เอือ โอ้คนเข้ามาเยอะมาก คนเล่นมากคนเล่นมากนะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งผมด้วยครับบ๊ายบายครับ มองหน้า มองหน้าไว้ทุกคนมองหน้าไว้ไม่มองแค่เอื้อตายนะ